ถ่ายย้อนแสงเปล่า
ย้อนมืดตื้อตื๋อเลย
นะ ถ่ายไปก่อนนี่โอ้โหเขาถ่ายถ่ายเป็นเรื่องเป็นราวถ่ายทำงาน
ทำเป็นประวัติ
อ้าวดูนี่นี่อ้าวถ่ายแล้วนี่หรือยัง
ถ่ายแล้ว
โอ้โหอ้าว
มาเดินบุญยฤทธิ์พูดสิ
ออเดอร์บุญทลิกนี่
ทีนี้
อ้าวนี่นี่
เหนื่อยแล้วครับ
มา ทีนี้ผมมาช่วย
ตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว โอ้ยี่สิบแล้ว
กำลังทำหลังบ้าน นี่กำลังเชื่อม เดี๋ยวก็ดู
แต่คุณมีชีวิตอยู่นะ
โอ้ย
นี่จะยี่สิบปีหรือจะสิบห้าปีเลยพรุ่งนี้จะกลับมา
อืม
ไทย
อาจจะยี่สิบหรือยี่สิบห้าปีสามสิบปี พอดีเขารื้อตึกตรงนี้พอดีอ่ะ แล้ว
แอม
อะไรเหรอ
โอ้คนช่วยอย่างเต็มที่เล่นแต่เน็ต <laughs> คนช่วยเต็มที่เล่นแต่เน็ต
พอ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 
อ่า